เจอกันอีกแล้วเพื่อนๆฮะกับ Bumper to Bumper ฮะเรายังอยู่ที่พัทยาครับเพื่อนๆกับ BYD นะฮะก็ กำลังจะกลับบ้านนะฮะ ขับผ่านมาเจอเจ้าคันนี้ฮะคันมันเริ่มเลยฮะติดป้ายเลเว่กับ BYD มันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อน คันนี้นะมันคือรถบัสนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผมซึ่ง ตอนนี้มันเป็นโปรเจกต์เนาะของทางเลเว่กับ BYD เขาอะนะครับผมคันนี้ผลิตในประเทศไทยนะคันนี้เป็นเป็นเป็นตัวต้นแบบไม่ใช่ตัวต้นแบบหรอกเขาทำออกมาเพื่อตอนนี้ทำเสร็จแล้ว เขาใช้ทดลองในการรับส่งพนักงานของเขาอยู่นะครับผมคันนี้เป็นตัวแพลตฟอร์มทั้งหมดเนี่ยเป็นของ BYD นะครับอันนี้ยังนำเข้ามาอยู่นะครับ ส่วนตัวตัวโครงสร้างของตัวรถบัสอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้ co-partner เป็นเชิดชัยนะครับเป็นในการประกอบโครงสร้างตัวรถบัสขึ้นมานะครับผมนะแบตเตอรี่คันนี้นะฮะ ชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะสามารถวิ่งได้ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ เอ็น อี ดี ซี ง่ายๆก็ประมาณสองร้อยโลนะครับประมาณสองร้อยโลถึงแน่นอนชาร์จเต็มหนึ่งครั้งใช้เวลาสามชั่วโมงนะฮะสามชั่วโมง ก็สองร้อยโลพักที สองร้อยโลพักทีอันนี้มันเป็นตัวต้นแบบนะเพื่อนๆฮะแล้วก็ในอนาคตนะทางเลเว่เขาบอกว่าเขาจะผลิตแชสซีเองนะครับจะนำเข้าแต่แบตเตอรี่กับมอเตอร์เท่านั้นนะครับจากจีนนะครับจะผลิตแชสซีเองนะครับแล้วก็ตัวตัวตัวโครงสร้างของตัวรถอ่ะก็จะใช้เชิดชัยเหมือนเดิมเป็น co-partner นะครับแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ไซส์แบบไหนทรงแบบไหน เบาะแบบไหนสั่งได้หมด custom ได้หมดนะครับผมจะผลิตที่โรงงานไทยที่ตรงนี้แหละของ BYD เขานี่แหละตรงระยองนี่แหละนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหมไปเพื่อนๆอะไรฮะ
เดี๋ยวดูที่เก็บแบตก่อน พาไปดูที่เก็บแบตหน่อย
เฮ้ยเก็บแบตไปดิโอ้
A few minutes later.
ค่ะจะแบ่งที่เราบอกเอ่อเมื่อตอนแรกว่าแบ่งเป็นสอง
อยู่ด้านข้าง
string ก็คืออ่ะ
เป็นตับเลย
string แรกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ดูดิ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะดีไซน์ว่าจะอยู่บนหลังคาหรือข้างล่างก็ได้
แบ่งเป็นสองฝั่งนะเพื่อน อยู่บนหลังคาก็ได้หรืออยู่ข้างล่างก็ได้เออดีไซน์
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากทำรถ low floor เราก็จะเอาแบตขึ้นไปไว้บน
ได้หมด แล้วเห็นเห็นไอ้ท่อดำๆนี่ไหม
แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้
ไม่ต้องกังวลไอ้ท่อดำๆนั่นคือ cooling นะ
รถ high floor เราก็จะเอาแบตมา
เนี่ยตัวระบายความร้อนนะใช้ใช้ตัวน้ำยาแอร์เติมเข้าไปด้านหลังแล้วระบายความร้อนเนี่ยตามมาดูตรงนี้อันนี้คือแบตนะ
ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่าในส่วนของโครงสร้างเนี่ยมันมีผลอะไรไหม เราทำเสามาเสริมอยู่แล้ว เวลาที่เราต่อฉาบโครงอะค่ะ
เอาไว้ล่างหรือบนก็ได้
ได้ได้หมดก็คืออยู่ที่เราอะ
โหอันนี้สดๆเลยนะเพื่อนๆนะสดๆเลยนะอันนี้คือผ่านมาตรฐานทุกอย่างแล้วนะเพื่อนๆนะ นะอันนี้คือสดๆเลยนะ
ก็คือเราก็จะมี
โอ้ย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 นี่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 
ก็คือหนึ่งชุดอะ
อายาชาร์จ ดี ซี อันนี้ นะครับอันนี้เป็นที่ชาร์จ ดี ซี นะชาร์จ ดี ซี อย่างเดียวนะเพื่อน นี่ อันนี้คือระบบตัวควบคุมทั้งหมดนะครับผมนะ ควบคุมในส่วนต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ นะไอ้ตรงนี้เป็น Air Suspension นะครับเป็นระบบถุงลมนะครับอันนี้ปั๊มลมของถุงลมนะครับรถคันนี้ใช้ถุงลมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช้ถุงลมนะฮะแล้วก็เนี่ย ใช้ cooling ในการระบายความร้อนนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ใช้จากน้ำน้ำยาแอร์แยกกันตัวข้างบนแบตข้างบนก็จะใช้ตัวเติมน้ำยาแอร์จากด้านบนนะครับ ตรงนี้ใช้ตรงนี้มีสองฝั่งนะฮะมีสองฝั่ง แล้วแน่นอนนะมีลมระบายเข้ามาไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะมีช่องลมอยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วจะมีพัดลมเป่าตลอดเวลานะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นมาตรฐานในการทำไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดไฟลุกไฟไหม้ นี่ มันมีถังอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลามันเกิดความร้อนที่เกินไปหรือเกิดประกายไฟเนี่ยฉีดปุ๊บ ดับเรียบนะฮะนี่ไม่มีไหม้นะฮะ มอเตอร์อยู่สองล้อหลังนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยนะครับผมนะและนี่คือรอบๆคันนะครับของเขาก็ดูสวยงามดีนะมีประตูฉุกเฉินเรียบร้อยอยากเห็นในรถไหม ไปดูในรถกันไปฮะ ขึ้นไปดูบนรถกันเพื่อนๆไป มา นี่ก่อนไปที่อื่นนั่งตรงนี้ก่อนเลยนะฮะหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะเป็นอนาล็อกนะครับแล้วก็จะมีตัวดิจิตอลบอกตัวเนี้ย ก็นี่มีบอกหมดเลยนะครับว่า ใช้งานอะไรอยู่อยู่ตรงไหนแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะฮะนะแล้วก็จะมีตัวบอก temp ตารางต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะ นะความเร็วนะอยู่ตรงนี้ นะฮะเกียร์เป็นอย่างนี้นะกดๆนะครับนะปุ่ม power กดตรงนี้ไฟเฟยเปิดอยู่ตรงนี้เหมือนรถบัสทั่วไปนะครับเพื่อนๆนะฮะนะตรงนี้นะครับแล้วพวงมาลัยแบบนี้แล้วมีจอนี่มีหน้าจออยู่นี้ด้วยนะฮะ นะคันนี้ก็อย่างที่บอกครับวิ่งได้สองร้อยห้าสิบกิโลนะครับความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะรถบัสนะไม่จำเป็นต้องขับเร็วอยู่แล้วขับเร็วไม่ได้อันตรายนะครับผมนะคันนี้ความสูงไม่ต้องไม่ต้องไปผ่านมาตรฐานการตรวจเช็คเอียงอะไรนะครับเพราะว่าความสูงเขาไม่ถึงนะครับผม นะเข้าไปยี่สิบเอ็ดที่นั่งนะคันนี้ทำเป็นเบาะแบบ เหมือน วี ไอ พี Seat นะฮะนี่นะฮะมีที่รองขาที่รองน่องตลอดมีที่ชาร์จไฟให้เรียบร้อยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับปรับได้ เดี๋ยวหาทางปรับก่อนเลยเพื่อนเอ้ยใหม่เอี่ยมนะฮะอยู่ตรงนี้เจอแล้ว ปรับไฟฟ้านะฮะ ดูด้านข้างนี่ปรับไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย นี่ ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้โอ้ยสบายนะฮะ นะมีจอทีวีนะครับได้เรียบร้อยนะครับระบบระบบอากาศระบายความร้อนถ้าแอร์พังอยู่บนก็เปิดออกไปได้นะครับผมเอาลมจากด้านนอกเข้ามาได้นะครับ นะ เฮ้ยนั่งสบายนะ
น้องนั่งคนเดียว
อ่ะน้องนั่งคนเดียวน้องนั่งคนเดียว นี่เป็นไง โอ้โหปรับเอนซะหน่อย นี่เอนไปมาก โอ้โหนี่เป็นไง ลองน่อง อย่างเงี้ยนะหลับสบายยันเชียงใหม่นะเพื่อนฮะแต่ โดนต้นแบบจอดนานหน่อยวิ่งดังไว้นิดนึงนะครับกับการการชาร์จ สามชั่วโมงนะครับ fast charge นะสามชั่วโมงเต็มปุ๊บวิ่งได้อีกสองร้อยโลอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วนี่เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการของทางเลเว่กับ BYD นะครับเพื่อนๆฮะก็ นะมารองรับนะฮะในอนาคตเนาะเป็นรถบัสไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับอาจจะวิ่งได้ไกลกว่านี้นะครับก็แล้วแต่อยู่อยู่อยู่ที่เขากำลังพัฒนากันอยู่นะครับผมในอนาคตผมก็บอกแล้วไงในอนาคตอ่ะเขาก็จะทำแชสซีเองนะครับที่โรงงานเนี้ยแห่งเนี้ยที่เลเว่ที่โรงงาน BYD ที่ระยองนี่แหละครับนะฮะก็โดยที่จะนำเข้าเพียงแต่แบตเตอรี่กับตัวตัวมอเตอร์เท่านั้นนะครับผมทุกอย่างจะทำอยู่ในประเทศไทยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวต้นแบบนะครับก็ทำในประเทศไทยแล้วนะครับผมผลิตในประเทศไทยเนาะเรามาดูข้อมูลกันนะเพื่อนนะก็อย่างที่บอกนะเขารับผู้โดยสารได้ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับผมนะแอร์ระบบระบบช่วงล่างนะก็จะเป็นแบบ air suspension นะครับผมนะฮะ top speed อยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบไหลๆได้อยู่นะครับคันนี้นะฮะตัวในส่วนของตัว body นะโครงสร้างนะจะใช้เหล็กนะครับผลังด้านข้างตรงเข็นด้านข้างนะจะใช้สแตนเลสนะครับในการทำนะครับผมส่วนท้ายรถก็จะเป็นไฟเบอร์กลาสนะฮะคันนี้ก็มีช่องเก็บแบตเตอรี่อย่างที่เห็นอยู่ที่เขาเปิดอยู่นะฮะแล้วก็ถัดออกมาไอ้ประตูเล็กๆตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นตัวอ่าเป็นที่เก็บของนะครับซึ่งมันก็จะเล็กนิดนึงครับเพราะมันเสียพื้นที่ในการใช้แบตนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บของได้บนรถด้านหลังอีกนะครับเพราะคันนี้ยี่สิบเอ็ดที่นั่งด้านหลังจะเหลือนะครับก็จะเป็นที่เก็บของเก็บกระเป๋าได้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้แบตตัวนี้นะครับถ้าสมมุติเราไม่เราเราเราต้องการใช้พื้นที่ด้านล่างในการเก็บของนะฮะสามารถย้ายแบตขึ้นไปอยู่บนหลังคาได้นะครับผมนะคันนี้ก็ทำให้ดูว่ามันสามารถ วางแบตได้ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับผมทำได้หมดทุกทั้งหมดนะฮะนะระบบของพวงมาลัยก็เป็นเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับทั้งหมดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆฮะกับคลิปรีวิวแบบสั้นๆเราแวะมาเจอนะครับกับเจ้ารถบัสของทาง BYD เขานะในอนาคตเราอาจจะได้เห็นนะครับรถบัสยี่ห้อ BYD ที่เป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งอยู่บนถนนเมืองไทยนะครับเร็วๆนี้นะครับผมตอนนี้ make by order อยู่นะครับใครอยากสั่งสั่งได้นะครับผมใครอยากทดลองสั่งทดลองใช้ติดต่อมาที่เรเว่ได้เลยนะผลิตในประเทศไทยนะครับมีมาตรฐาน ออกใบ มาตรฐานครบเช็คเรียบร้อยตรวจ ทุกอย่างออกวิ่งได้เลยนะครับแล้วแต่เราสั่งเลยว่าเราอยากได้ไซส์ไหนเบาะเท่าไหร่ขนาดไหนความจุแบตเตอรี่วิ่งได้ขนาดไหนนะครับบอกเขาเขาจัดให้นะครับกับเรเว่ไปแล้วครับกับ Bumper to Bumper สวัสดี